안녕하세요 ยายบอย มาเฮ็ดหยัง คนบางคน ยายบอยมาทำอะไร
ถอนบูเนาะ
เฮ็ดให้เบิ่งแหน่ เขาทำกันยังไง
ถอนให้มันเป็นแถวไป
อันนี้คือบัวอะไรครับ
หัวน้อยๆหัวชมพู่
หัวคือหมากชมพู่หั่น เอาไว้กี่ต้นอธิบายหน่อยจ้า
ต้นเดียวออกเบิดซ้ำ
บูน้อยหัวไชเท้าน้อย
ที มันทีก็หย่อนออก มันเป็นแถวเป็นแถว
ไปปลูกอยู่ไทยสิได้ขายอยู่บ่
มาแล้วตามเรากิน มันสิเท่าซื้อในเที่ยง
เออ
เป็นบ่ได้กันกินไอ้แม่จะมาใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวกันจ้ะ
คันบ่ใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวก็สิเอาไปเฮ็ดหยังกินเนาะบ้านเรา
ทุบจับสายเท่านั้นแล้ว
จับฉ่ายก็บ่เคยกินดอกแต่เกิด
กินดิ
จักเป็นจั่งใด
บ่ค่อยมักปานใด
อ้าวอีหลีเด้อเธอ ฉันบ่รู้จักเดะ
แล้วก็ใส่ผักกวางตุ้งใส่หัวไชเท้า
พู้นน่ะเบิ่งคนมื้อนี้มาประมาณ 25 26 คนพู้นน่ะ
คน
26บ่
มีหกคนมีหกกับยายเงียง คนมันบ่เสียดเดะมื้อนี้
ก็บ่เสร็จ
คน มันพอดีที่
คันนับยายเหลี่ยมก็บ่เสร็จ
แล้วก็นับเต้านำเนี่ยแล้วก็เอาเด้งมาเลย แล้วก็เฮ็ดมา
โอ้ยปวดขา
บ่ลุกบ่นั่งก็ได้ดีแต่บ่ร้อนปานใดเด้อทางนี้
ย้อนไปนี่แหล้ว มันอยากแน่น มันรกยาก ลางเที่ยก็เอาออกเบิดทั้งสองต้น เขาใช้รถเดะปลูกนี่
เขมรคือเว้ากันดีแท้มื้อนี้
จัก มันลึงแล้วมันก็เว้านั่นแหล้ว หอมฮอดแก้มยายให้หน้าขาวก็ยังว่าอยู่
หาอีกมาหาอันเขาหาผู้นั้นผู้นี้ผู้เฒ่าดีพี่น้อง
เขาเจ้าก็บ่สนดอก ผู้เฒ่ามันบ่ค่อยมักอยู่
บ่แฮ่งอันคนต่างเป็นต่างชาติเขาแฮ่งบ่เชื่อ
ไปหอมฮอดเขาพู้นน่ะ สะหลอเด้ออีห่า แถวละสองคน หย่อนไป มันมีห้าแถวก็ แถวกลางก็หย่อนช่วยกัน นั่งลุกลุกนั่งอยู่นี่ แนวนั่งก็เอามาบ่ได้ เขาให้นั่งอยู่เดะแต่มันนั่งบ่ได้ ฮะ ฮะ
คนได้เอามา
หมานา เออ
เขาสิเฮ็ดมาดอกใช่
อย่าสะหลอเจ้าหั้น
เขาสิเฮ็ดมาดอกเขาก็รู้จักอยู่ดอก
อืม
แต่เขาสิเฮ็ดมา
อืม
ที่จริงแถวยานขาวเด้แถวนี้แถวเรา
อืม
บ้านดงลงมา
ไปโลดเขาก็สิเฮ็ดมาดอก แม่นบ่ล่ะ นี่เด้อจ้ะต้นมันเห็นบ่
มันแว่งทางหน้ามันก็บ่ได้แว่งหลายดอกมันเว้ย มันบ่มีเรือดอก ใช่
มื้อนี้ลมว่อยว่อยอากาศเย็นดี ยามมื้อเช้าหนาวพู้นล่ะ
มาใช่นี่ เป็นแหน สร้างสีหมกห้องสนามแยกต้นสวยปีเอ็นสี
อืม นั่งหยอดจั่งซี้แหล้วจ้ะเบิดมื้อ เที่ยงก็กินข้าว
ลูกค้านี่
ฮอดเวลาก็พัก ค่ำก็เมียบ้าน
ลมพัดอยู่
มื้อวานนี้นอนแม่นบ่ยายบอย มื้ออื่นก็จักสิไปเฮ็ดหยัง งานก็คือเขาบ่มีเงินก็บ่มีจ้ะ เฮ็ดไปก็พอได้กินได้ใช้ เสียงนกเขานกขก อยู่กับธรรมชาติกับป่ากับเขา ธรรมชาติบำบัดเดะเนาะ คันเอิ้นบ้านเราเอิ้น อากาศมันดี มื้อคักเช้านี่ก็10 13 14องศา สวยมาก็24 25มื้อใดฝนตกก็หนาวเดะ ตามสภาพอากาศ วันนี้มีสามชาติ เกาหลี เขมร ไทย เวียดนาม สี่ชาติเด้เนาะ
ตัวที่สาม
ลางมื้อก็มีสี่ชาติ ลางมื้อก็มีสามชาติ ลางมื้อก็มีสองชาติ แล้วแต่เขาสิเอาคนน้อยคนหลาย ลางหม้องเขาก็บ่ให้เว้าเสียงดัง ก็บ่ต้องเว้ากัน มันย้านบ่ได้งานก็บ่ให้เว้า ปวดขาเลย เออ คันสิเอาแนวนั่งลงมานั่งมันก็นั่งได้อยู่ แต่ว่ามันเที่ยวดู๋ดู๋เนาะแม่นบ่
ถือคู่มัน
อันใดทรงที่ก็เอาออก จ่งไว้ต้นเดียว มันมีแถวของมันอยู่ เพราะว่าเขาใส่รถกลิ้งมันสิมีห้าแถว เห็นบ่ความยาว เราก็เบิ่งตามสะดวกเรานี่ เราเป็นผู้เฮ็ด ตามสะดวกค่ะ อันไหนไม่อยู่ในแถวก็เอาออก อุ๊ย ตรงนี้คืองามแท้ คือแดดมันแจ้ง ป๊าด งามงามใช่บ่ งามบักคัก ช่วงนี้เป็นฤดูร้อนเกาหลีค่ะ ผักก็จะเยอะ ผลไม้ก็เยอะใช่ไหมยายบอย มาหน้าก็เฮ็ดไปเลยยายเอ้ย เขาบ่หนีจากเฮาดอก เอาจั่งซั้นล่ะจ้าพี่น้อง เฮ็ดการเฮ็ดงานก่อน บ๊ายบาย อันยอง ยายบอย บาย <laughs> อย่า